ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่รักมาแล้วค่ะ ค่ำคืนนี้นะคะ วันนี้นางฟ้ามี topic ดีๆ ฟินๆ ก่อนที่ทุกคนจะเติบโตในหน้าที่การงานไปทำงานพรุ่งนี้ปกตินะคะ ในชื่อ topic ก่อนนอนคือ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นใน 7 วันนี้ของคุณคือเรื่องอะไร เรามาดูซิ อ่านด้วยพลังงานพี่ไพ่ทาโร่สำหรับนี้นะคะ คุณผู้ฟังกินข้าวกับอีหยังกินข้าวกันหรือยังทานข้าวกันหรือยังคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุข happy ในค่ำคืนวันอาทิตย์กับครอบครัวคนรักแล้วก็ สัตว์เลี้ยงน่ารักของคุณผู้ฟังนะคะ มาค่ะ topic วันนี้นะคะ ข่าวดีภายใน 7 วันที่จะทำให้คุณใจฟู คือเรื่องอะไรเรามาดูซิข่าวดีเรื่องไหนที่จะเข้ามาภายใน 7 วันนี้นะคะแชร์ด้าน อ่านกันทีละใบเลยนะคะ น้อมรับพลังงานบวกนะคะ ข่าวดีที่จะเข้ามาภายใน 7 วันนี้ของคุณคือเรื่องอะไรใบแรก Oh Death So good หรือว่าเจ็บปวด ข่าวดีที่จะเข้ามาภายใน 7 วันนี้ของคุณนะคะ จะมีการจบและเริ่มใหม่ค่ะ Death ใบนี้นะคะ อะไรที่มันเคยจบตายจากกันความรู้สึกความแบบสัมพันธ์สวาทหรือบางครั้งแม้กระทั่งต้นไม้ที่คุณเลี้ยงไว้มันตายไป อาจจะเป็นกระบองเพชรแคคตัสหรือว่ามะม่วงทุเรียนที่คุณแบบว่า เลี้ยงไว้อะค่ะ ข่าวดีคือมันจะเกิดการ rerun return ผลิดอกออกผลขึ้นมา อยู่ๆก็ฟื้นคืนชีพมาหรือพลังงานของความรักหรือเปล่านะ ใครบางคนนะคะอาจจะเกิดราศีพิจิกนะคะ Death ราศีพิจิก ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 11 เดือน 11 อาจจะติดต่อกลับมาหาคุณแบบปุบปับ ฉับพลันทันด่วน เพื่อบอกเล่า 90 เรื่องราวในชีวิตเขา คนคนนี้อาจจะไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ หรือว่าบางทีเขาอาจจะตื่นรู้เติบโตทางจิตวิญญาณและอยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะกลับมาทางจิตวิญญาณ หรือกลับมาทางการปฏิสัมพันธ์กันตัวเป็นๆนะคะ ข่าวดีคือจะมีผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 11 ราศีพิจิกธาตุน้ำติดต่อกลับมาหาคุณทำให้คุณใจฟู ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนั้นมันเยอะมากๆเลยค่ะ เขาอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายปีมะนะคะ มะเมียมะแม่มะโรงมะเสงนะคะ รอคอยเลยค่ะ ใครที่เป็นหมายเลข 11 นะคะ จะติดต่อกลับมาหาคุณทำให้คุณยิ้มได้หัวเราะได้ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่า ฮะ คุณลืมเขาไปแล้วหรือเปล่า อยู่ๆเขาก็ติดต่อกลับมาภายใน 7 วันนี้นะคะน่ากลัวจังเลย คงไม่ได้มาในฝันนะ คงมาจริงๆนะคะ ไปต่อค่ะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นภายใน 7 วันนี้ของคุณคือเรื่องอะไร นอกจากใบแรกผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 11 ราศีพิจิกธาตุน้ำจะติดต่อกลับมานำพาความสุขให้คุณแล้ว โอ้พลังงานของ Four of Cups 4ถ้วย คนบางใคร ใครบางคนที่หวงแหนพื้นที่ส่วนตัวเหลือเกิน คนบางใคร ใครบางคนที่ไม่สามารถที่จะแบบว่าอยู่กับตัวเองได้ ต้องการความสุข ต้องการความสนุกสนาน อาจจะมีคนเกิดหมายเลข 4 ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 4 ราศีเมษ อาจจะเป็นการติดต่อ take action กลับมา ชวนคุณออกจากบ้าน ชวนคุณไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ หรืออาจจะมามอบบางสิ่งบางอย่างให้คุณทำให้คุณใจฟูได้นะคะ ภายใน 7 วันนี้พลังงานของหมายเลข 4 หมายเลข 11 มันเกิดอะไรขึ้น สิ่งไหนที่มันเคยจบไปแล้ว ความสัมพันธ์หรือว่าสิ่งไหนที่คุณเคยคาดหวัง เคยฝันไว้ว่ามันคงไม่เกิดขึ้นหรอก ธนาคารคงไม่ติดต่อกลับมาเพื่อนที่ยืมเงินไปคงไม่เอาหนี้มาคืนเป็นหนี้ศูนย์หรือเปล่า อาจจะมีพลังงานของการรีรันกลับมาตามสัญญา ทวงสัญญา หรือบางทีหากแม้นว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณ เขาได้ตื่นรู้แล้วค่ะว่าคุณน่ะคือคนที่เขาต้องชดใช้กรรม ต้องชดใช้หนี้ อาจจะมีการเอาเงินเก่าหรือว่าสิ่งเก่าๆหรือความสัมพันธ์เก่าๆกลับมาให้คุณได้ใจฟูใน 7 วันนี้นะคะ ราศีเมษ ราศีพิจิก หมายเลข 4 หมายเลข 11 นะคะ นางฟ้ามองว่าสิ่งเก่าๆเดิมๆที่คุณคาดไม่ถึงคิดไม่ฝันว่ามันจะตายแล้วฟื้นขึ้นมานั้น จะกลับมาทำให้คุณใจฟูอีกครั้งหนึ่งอาจจะมีการง้อขอคืนดีหรือว่าเข้ามาทำให้คุณเซอร์ไพรส์แบบเธอ เราอยู่ตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้ เราไม่ได้อยู่ในฝันเธอแล้ว เราอยู่ในชีวิตจริงเธอแล้ว อาจจะมาปรากฏตัวปรากฏกายหน้าบ้านคุณนะคะ แล้วก็ยื่นข้อเสนอให้คุณมา เรามาลองแบบว่าพูดคุยกันปรับความรู้สึกกันซิว่ามันจะไปต่อได้ไหมหรือว่าต้องพอแค่นี้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่คนคนนี้ติดต่อมาเป็นเรื่องดีๆ เป็นสิ่งดีๆนะคะ เลข 4 เลข 11 ราศีเมษ ราศีพิจิกได้นะคะ ไปต่อนะคะ ข่าวดีเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน 7 วันนี้คือเรื่องอะไรดูซิ โอ้10ถ้วยดูสิ พลังงานของใครบางคนนะคะ มองคุณเป็นคนในครอบครัว หรืออาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องคนทางไกล คนอยู่ต่างแดนต่างชาติทางไกล กลับมาหาคุณ โอ้ นานแล้วอ่ะ10 วัน 10 เดือนแล้วที่เราไม่ได้เจอกันบางคนอาจจะบินข้ามน้ำข้ามฟ้ามาหาคุณ เพราะว่าต้านความคิดถึงไม่ไหว ข่าวดีใน 10 วันนี้ที่คุณจะได้เจอนะคะ คุณจะได้รวบรวมความสุข คุณจะได้มี passion กับครอบครัว หรือว่าบางคนหากแม้นเกี่ยวกับความรักนะคะ ความสัมพันธ์นี้ผู้หญิงผู้ชายราศีตุลชาวธาตุลมนะคะ อาจจะมาเจอมาหามาเซอร์ไพรส์ทำให้คุณตกใจหรือบางทีเขาอาจจะ support offer โอนให้โอนไวมีบ้านมีรถมีทุกสิ่งอย่างให้คุณหรือบางคน หากแม้ว่าเขาเป็นลูกหนี้คุณอาจจะนำพาเรื่องเงินมาคืนคุณถึงที่ถึงบ้านเลยค่ะ เพราะอะไรเพราะว่าก็อย่างที่บอกเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขเลยกับการได้คดโกงคุณหรือว่าคิดไม่ดีกับคุณนะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นภายใน 7 วันนี้ของคุณ ราศีเมษ ราศีพิจิก ราศีตุลจะนำพาความสุขมาให้คุณเลข 10 เลข 4 เลข 11 นะคะ ใครบางคนอาจจะมาจากแดนไกลทางไกลทำให้คุณรู้สึกว่า เธอเราตกลงปรงใจแล้วแหละว่าเราจะโยกย้ายถิ่นฐานบ้านใหม่ มาอยู่กับเธอเราอาจจะมาซื้อบ้านอยู่ต่างประเทศ อาจจะมาเลือกประเทศไทยหรือบางคนนะคะ อาจจะมีทรัพย์สินทรัพย์สลิงคารสมบัติชิ้นใหญ่ๆมาเซอร์ไพรส์คุณก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางคนอาจจะได้รับมรดก ได้รับเงินตกเบิก หรือว่าได้รับเงินเคลมเงินอะไรเกี่ยวกับการเงินการงานแล้วก็ความสุขเข้ามา บางคนอาจจะมีการง้อขอคืนดีกับคนที่จบไปคนเก่า rerun return ควบม้ามาหาคุณนะคะ ไปต่อนะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นใน 7 วันนี้ของคุณคือเรื่องอะไร เรามาดูซิพลังงานพี่ไพ่ทาโร่สำหรับนี้นะคะ โอ้ดูสิ ราชินีถือไม้ใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ พลังงานของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่จิตใจดีสายเปย์เธออาจจะเป็นเศรษฐีนีหรือว่าร่ำรวย หากแม้ว่าคุณผู้ฟังมาฟังคุณอาจจะได้เงินนะคะจากผู้หญิงที่มีบารมีอาจจะเป็นบอสเป็นหัวหน้าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง หรืออาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานการเงินที่ปั๊วปังที่สำคัญเป็นคนที่สามารถ control คุณได้ด้วย อาจจะนำพาความสุขหรือชวนคุณออกเดินทางท่องเที่ยวหรือกลับมาง้อคุณก็เป็นไปได้ หากแม้ว่าเป็นผู้หญิงเข้ามาฟังนะคะ อาจจะมีใครบางคนนะคะ หยิบยื่นข้อเสนอใหม่ๆ ชวนคุณไปเปิดธุรกิจทำธุรกิจ หรืออาจจะเป็นเพื่อนสนิทของคุณที่นำพาความสุข ชวนคุณไปดินเนอร์ไปอะไรแล้วอาจจะไปเจอคู่เดทคู่จิ้นคู่แซบคู่ match กันตามร้านอาหารตามที่ drink ที่ dance หรือบางคนนะคะ อาจจะเป็นการนำพาความสุขมาจากผู้หญิงสตรีนางหนึ่งธาตุไฟที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เธอไม่เหงาเธอไม่เดียวดายแล้วนะคะคือจะมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นผู้หญิงนำพาความสุขมาให้คุณภายใน 7 วันนี้ค่ะ อาจจะแบบว่าอยู่ๆก็ไปถูกหวยรวยเบอร์มาอะโอนให้สัก 1,000 2,000 ไปซื้อขนมกินใดๆแบบนั้นนะคะ หรือบางคนหากแม้ว่าคุณเนี่ย ไปทำงานรอเรื่องการงานอยู่อาจจะมีผลตอบรับโทรมาไลน์มาส่งข้อความมาว่าคุณน่ะไปสอบสัมภาษณ์ได้เลยนะบอสต้องการเจอคุณนู่นนี่นั่น หรือคู่ค้าทางธุรกิจที่เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นผู้หญิงดูสวยลึกลับมีบารมีดูเลอค่าดูแพง อยากจะติดต่อ Take Action พูดจาประสานงานกับคุณผู้ฟังนะคะ ไปต่อนะคะ ข่าวดีเรื่องใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 7 วันนี้เรามาดูซิใจฟูมากๆทำให้คุณใจฟู พลังงานของอัศวินถือดาบ ใครบางคนเป็นคนอาจจะเป็นคนหัวร้อน อาจจะเป็นคนเก่าธาตุลมนะคะ อยากติดต่อกลับมา มาเจอมาหาคุณมาจอดรถหน้าบ้านคุณกดกิ่งติ้งหนองติ้งหนอง ฉุดคุณขึ้นรถพาคุณออกไปกินข้าวเลยหิวละพาไปกิน มีวิธีการง้อด้วยวิธีแปลกๆ อาจจะมีใครบางคนหัวร้อนใจร้อนรนทนไม่ไหวละ อยากแบบเข้าหาคุณแบบจู่โจมโหมทะยานบางครั้งนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยคิดว่าโอ้คุณไม่ชอบเลยคนคนนี้เอาแต่ใจนิสัยไม่ดีอีโก้สูงแบบมีอัตตาตัวตนเขาจะยอมละทิ้งอัตตาตัวตนละทิ้งความหัวร้อนใจร้อนอาจจะแบบว่าพี่นอบพี่เทาแล้วยอมศิโรราบให้คุณข่าวดีคือจะมีชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะจู่โจมเข้าหาคุณ take action เธอเธอทักมาเธอเธอว่างไหมไปดูหนังกันเธอเธอว่างไหมไปช้อปปิ้งเป็นเพื่อนหน่อยไปซื้อต้นไม้ซื้ออาหารแมวเป็นเพื่อนหน่อยเขาอาจจะเนียนๆมึนๆเข้ามาเลยทำให้คุณรู้สึกว่า ที่ผ่านมาทำเป็นหยิ่งนะคะอาจจะมีการจู่โจมของใครบางคนแบบว่าพุ่งมาที่หน้าบ้านคุณโดยที่คุณตั้งตัวไม่ทันเลยนะคะ ไปต่อนะคะข่าวดีเรื่องใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน7วันนี้เรามาดูซิ โอ้ Eight of Pentacles 1เหรียญใหญ่อาจจะมีใครบางคนผู้หญิงผู้ชายธาตุดินพฤษภกันมังกรมกรา พฤษภานะคะกันยายนนำพาความสุขมาให้คุณภายใน7วันนี้อยากให้เงินคุณนะอะอยากไปช้อปปิ้งไปทำหน้าทำนมอยากไปทำรถนู่นนี่นั่นทุกสิ่งอย่างมีใครบางคนชาวธาตุดินอยากขอเริ่มต้นอยาก support offer ให้เงินคุณค่ะ1เหรียญใหญ่นี้อยากได้อะไรเอาให้แบบว่าเต็มวงเงินบัตรเครดิตพี่ไปเลยจ้ะน้องไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เคลียร์ได้นะคะนี่คือพลังงานคือข่าวดีที่จะเข้ามามีผู้หญิงธาตุไฟธาตุดินธาตุลมและเป็นพลังงานของป๋าสปอร์ตใจดีซอสปอร์ตใจดีผู้หญิงผู้ชายสายเปย์หล่อสปอร์ตใจดีบางกอกเชียงใหม่ภูเก็ตใดๆก็แล้วแต่อยากเข้ามาทำความสนิทแนบชิดกับคุณนะคะบางคนอาจจะอยู่นนทบุรีสมุทรปราการพัทยาหัวหินใดๆก็แล้วแต่อยากบอกว่าเนี่ยคิดแล้วว่าแบบสุดท้ายแล้วอ่ะไม่มีสิ่งไหนที่มีความสุขที่แบบพาคุณไปช้อปปิ้งพาคุณไปเติมเต็มสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะข่าวดีมาแน่นอนคือเรื่องเงิน1เหรียญใหญ่นี้มีใครบางคนอยาก support offer ให้คุณใจฟูบางทีคุณอาจจะคิดว่าอ๋อจะกลางเดือนแล้วห่อเหี่ยวจังเลยตังไม่พอไม่มีตังแบบว่าไปซื้อขนมนู่นนี่นั่นอยู่ๆก็จะมีเงินโอนมาปึ้งปังปึ้งปังทำให้คุณรู้สึกว่าฮะจริงหรออะไรเงี้ยอยู่ๆก็มีคนเอาเงินมาให้มาเคลียร์หนี้เคลียร์สินเก่าค้างหรือบางคนอาจจะแบบให้ด้วยเสน่หาให้ด้วยอำนาจมนตราที่คุณเคยแบบว่าไล่ใส่เขาแล้วเขาเลยรู้สึกว่าอ๋อคุณขาดแคลนสิ่งไหนเดี๋ยวพี่จัดให้โอนให้โอนไวนะคะนี่คือ ข่าวดีที่จะเข้ามามีรักเก่าคนเก่าอยาก rerun return กลับมาง้อขอโอกาสหรือผู้หญิงบางคนที่เป็นเจ้านายเป็นแบบหัวหน้าเป็นคนที่ดูรวยดูแพงดูเลอค่าอยากติดต่อ take action หาคุณและพลังงานของชาวธาตุดินอยาก support offer เรื่องเงินให้คุณแบบเปย์ไม่อั้นค่ะ เอาให้หมดตัวเขาไปเลยนะคะ นี่คือพลังงานข่าวดีภายใน 7 วันนี้ที่คุณจะได้เจอแบบจุกๆ หนักหน่วงพวงองุ่นนะคะ โอเค happy bye bye นะคะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกคนโชคดีดั่งคำทำนายของไพ่ด้วยนะคะ